มาสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ นะครับ มื้อนี้เฮาจะมาสูบปลากันต่อนะครับ สาใหญ่เติบครับสานี้ ออกมาแต่เช้าครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ หมอกหนาตึบเลยครับ เบิ่งดิล่ะ อันนี้ก็ได้ว่าช่วง 7 โมงเช้าแล้วยังหนาเลยนะครับ ครับ สานี้เป็นการแก้มือนะครับ เบิ่งปีที่แล้วเฮาซื้อ 1,500 เฮาได้ปลาบ่ถึง 20 โลนะครับ หรือ 10 กว่าโลนะครับ สาบักใหญ่หนึ่งครับ สูบได้แต่น้ำ ปีนี้เราก็ยังคงให้ราคา 1,500 คือเก่านะครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ แก้มือได้บ่นะครับ สานี้นะครับ เต็มท่อแล้วครับนี่ครับ สุดยอดเลย จวด บ่โดน บ่โดน นี่ครับ ระดับน้ำลดลงไปเรื่อยๆ ครับ สา 1,500 เริ่มขึ้นแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ค่อนข้างใหญ่เติบครับสานี่ครับ เจ้าครับเจ้า มาครับ พี่น้องบอกกัน จับปลานำกัน
บ้านเฮากินสิล่ะครับ
จุ่มแซ่บ อีสานบ้านเรา
มีไผ่ปลาใหญ่ขึ้นเยอะ
ปลาใหญ่เลย
หายห่วงแน่นอนจังหน่อยเนาะ พี่จะเรียก ต้องไปเบิ่งปลาครับ เอาปิ้งเลี้ยงเจ้าที่ก่อนครับ
เจ้าสิไปทางนั้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม ป๊อก
พอดีเลย เกือบแม่นหลุด ตรงงามเลยครับ
เอาไป เอาไป เอาขึ้นไป เอาขึ้นไปเลย นี่ เอามาเลย เดี๋ยวเวทีจะวิ่งหนี
เราก็เก่งครับ ดูสิ เอิ้น ยังไงวะอยู่ นั่นละ เสียยังสิเนาะ นี่ครับ นี่ตัวนึง เอ้า มันหลุด มันนึกว่าแต่ไอ้นั่น ต้นข้าว ต้นหญ้า นี่บ่ต้น
เข้าไปแล้ว ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เข้าไปเลยครับ
ปลาดุกบ่ โอเค ปลาใหญ่
เดี๋ยวนะครับ เห็นบ่ครับ ปลาค่อใหญ่ครับ ไซโลครับ โอ้ บักนี่บ่อยู่ได้ตะเคงแล้วบักเคงนี่ ว่าอยากอยู่ในเข่งเนี่ยครับ พออีกแล้วพออีกแล้ว นอนในเรียนเลยมาเนี่ย เห็นแล้วครับเนี่ย สองมือสองตัวเลย ฮึบ เอาตัวแรกกัน นี่ไง เห็นแล้ว อ๋อ นู่นครับนู่น
โกยยาวไปเลยโกยยาวไปพุ่นน่ะ
โอ้ยดิ
ลงเหอะคัก
อยู่นี่ครับ
โอ้ย
โอ้ว่าแล้วผมว่าแล้วมันจะมาดูดบัวต้นนั้น
โกยไปเลย
ตัวนึงอ่ะ
มาอยู่
เวลาเจ้ามาจับปลาเจ้าจะยางตามร่องน้ำไหม มันอันนั้นเดี๋ยวมันเล่นลงมาใส่
ไซโลครับไซโล
ยางไม่ออก
โอ้ยจังหวะอยู่มันอยู่นี่ยังว่าอยู่นี่ ชิ้นใหญ่ๆ ต้อง พูดหนึ่งเลยนะจ๊ะ ยังไงครับพี่น้อง โอ้บักไงเลยพี่น้อง ปลาดุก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  บรรยากาศใหม่กันมาครับเรื่อง เขาไปอีกแล้ว มันก็จะงูมันเขาไปในเถื่อม
เออ
ทางไหนยังไงเอาให้ได้เด้เอาให้ได้เด้
เอา เอาเข่งมา
ให้กระตายไปก่อนได้วะ โอ้ ครับทุกคน
ไปเหรอเขาอยู่ที่ไหนอะ
ตาย
สลบเลยเหรอเอา
ใจเย็นมันอยู่ในต้อมันอยู่ในต้อ เอาอยู่ทางหลัง
ตักเครื่องฝุ่นเอามาเลย
นี่ครับ
ไปหัวใจไม่ค่อยเบิ้ง ไป ไปสีน่ะ
วัดใจมาเลย
ป้าไปเห็ดข้าวปลอม ใส่ถุงว่าสิ
ฮึบ นี่นะเฮ็ดได้เขียนครับ มือโปรครับมือโปร <laughs> เห็นมือโปรนี่คือมือบวมนะครับ <laughs> มือโปร ครับ อยู่ทางไหนครับโอ้พี่ครับต้องงามอยู่
แรงอยู่ มันไปเรื่อยๆเรื่อย
เนี่ยโดดอก จกต่อครับวันนี้ครับ อยู่ในต่อ อยู่นี่หลายตัวอยู่
เอาเข่งไปมันคือบ่เอาเข่งมาให้วะ
โอ้ปลาดุกใหญ่บ่เนี่ย
เป็นยังไงล่ะตู้
โอ้ปลาดุกตัวสองแขนเลยตัวนี้โอ้ใหญ่
ไงตัก มันตักบ่ติดจากเทียอยู่
เออใหญ่
มันตักมันเฟียขอนเนี่ยมันตักบ่ติด
มันจะไปขิง อ้าว
มาโยนเพียเพีย
เห็นมาครับเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น
เออตั้งไว้นั่นนะทักตัวจับอ่ะ ตัวนั้นก็มีป่าบ่นะ
ขิง
ต้องเอา เข่งไว้ใกล้ๆตักที่ปลาที่ใส่ จะได้ไวขึ้น
โอ้ปลาคอใหญ่ตัวนี้โอ้
เข้าไปนั่นนะลูก
โอ้น่าไปเห็นหัวเลยเดี๋ยวนะ
ตัวนู้น ไงตักบ่ถึกตัวนู้น
มันจังใดอะนี่ ใช่ล่ะนี่ เอาไปทางไหน หาเลย
ไปเลยจริงเลย ฟังแล้ว ฟัง ตักบ่ถึกอีก
ปลาคอมาแล้วครับ เดี๋ยวปลาคอลงมาแล้วแบบนี้ เดี๋ยวรอ มันขึ้นมาหน่อย
จะเอาลงให้ยังขวดใหม่นี่
เดี๋ยวเราไปของเขาบน มันอยู่ในกล่องนี่นี่มา ปลาคอเหนียวมากทุก โอ้ มาดูนี่ก็ใหม่เต็มเลย ตัวหนึ่งครับ มันๆครับ ใส่เลยครับพี่มีเข่งใส่บ่ล่ะ
ครับผมมีอยู่ครับ
เห็นบ่
นี่ว่าเอากระตากวดใส่ปลาซิวน่ะ
บ่ได้ดอกมีแต่ปลาซิว
ต้มมันเอา
ท่านอยู่บน ไม่นี่แล้วมันตักอะไรอยู่นี่
เอาตบตบตบหูมันเขาเลย
ฮึบโอเค ได้แล้ว
นี่ในมือเฮานี่ทางขวงทางขวาเนี่ย
ป้าได้น่ะ
โอ้ยนี่อยู่ในมือขวาเนี่ย มันจะเป็นปลาคอ
เฮ็ดหยังโห
โอเคโอเคโอเคปล่อยปล่อยปล่อย
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
จับหัวมันบ่ได้แต่เขาจับหัวมันได้เขาเอาขึ้นมาแล้ว
ปล่อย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 เลยโอเคโอเคโอเค
จับได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคบ่
กูว่าแรงท้าวอนกับบาดนี่ล่ะ
เอ้ยหนีแล้วเห็นบ่กันมันไปแล้วไปยาวเลย
เอามือออกเอามือออกเอามือออก
มันดิ้นแล้วมันดิ้น
เอามือออกมือจะออกเออ
โอ้ยนอกคุณเดือด นั่นจับได้บ่เนาะ
ได้อยู่โอ้ยตัวใหญ่
ปลาก่อนหน่อย
อ๋อนี่เลย
บ่มี โอ้ยแบบจ้อง
ตั้งทาสิกอดแอวขาวบอกเกี้ย
บักบ้าไอ้บ้าเพิ่งจะบอกว่าตัวนี้
เอา
กูกำลังหาปลาอยู่ในเซียวมึงเดี๋ยว
แม่แม่แม่
เดิน
เอาอย่างนี้เขียนก่อนเขียน
เข่งไว้อยู่นี่เข่งลั่นเอาเข่งลงมานั่น
เอา เอาตะบีนะ เอาคนนี้ก่อนเออ
เดี๋ยวมันวิ่งมาอีก ไอ้ย่องไรมาเดี๋ยวเขาจับเอง
โอ้ยนี่แขน
มันมีปลาดุกมีปลาดุกอยู่ข้างในอยู่นี่
โอ้
อันนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนในสานี้แหละเอ้า โอ้ย หูจักยอดฝีมือพออยู่ว่าเขาหูแล้วว่ามันอยู่หวังตรงไหน
เห็นนางอยู่ด้น
ตั้งใครคลิปเราดิ
ๆเดี๋ยวมาใส่เข่งเลยครับ
ครับใส่เข่งเลยครับ
มันๆครับ
ของโตวาสนา
พอแล้วครับที่เหลือไว้ทำพันนะครับ ไป
ลงไปจับปลาหรือลงไปเกี่ยวที่ต้ม
นี่มะกระเด้าครับ โอ้ทั้งพูดหนึ่งกะคนดีทวนใหญ่ๆทั้งวนทวนใหญ่
เขา แทนนั่นแทน
นี่แล้วกระด้ง
เขาเอามาเองเลยไหนน่ะ
เวลาขอบคุณ
ๆแฟงเข้าไป
อากาศมันเข้ามาก็ดี
ดูปลาลูกดูปลา
ปลาปลาปลา
ปลาปลาปลา ปลา ปลา ปลา
มามามา
เฮ้ยมาเด้อ
ปลา
มาเด้อกินข้าวเอ้ย
มา
ตัวใหญ่นั่นเป็นใต้หรอบ่
อ้าว
โอ้ย คนเหยื่อปลา
ขาวปลาปิ้ง
เหยื่อปาก เหยื่อปากแม่ เอาดูปลา ลูกดูปลา
ข้อยเกิดมาข้อยเพิ่งมาลงสานี่แหละ
ดีหลาย มีคนหุงข้าวให้กิน ข้อยสิบ่ได้ลง ข้อยสิเป็นคนเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ มื้อนี้ไง
ขอบคุณ
ดีตัว มันยังไม่ได้กินข้าว
มีงานนี่แหละได้กินข้าว
บ่กิน เอาข่อยลงข่อยก็บ่ได้เรื่องกับข้าว
สาว
แม่นละเนาะ มันเมื่อย มันลงบ่ทัน
ครับผม
ให้ลำบากข่อยลำบาก
คุณลงก็ไปกินข้าว
สามคน ดูปลา ลูกดูปลา หนูดูปลา
สาวกินข้าว
จ้า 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 จ้า
เอา
หนาว
จะปากผี
นี่ปลาเข็งครับ สานี่ปลาเข็งใส่งามอยู่ครับ
ใส่ดีครับ
แม่ แม่ จับปลาเข็งใส่เนี่ย จับปลาเข็งใส่เนี่ย มันตกลง
เอาใหญ่ไหมนะ ปลาเข็งตัวใหญ่ดิ
บ่เป็นหยัง เอามา รวมกัน
น้องสิตอดมือเจ้าเด้ ปลาขอตาย
ไม่ตาย
อันนี้ก็ปลาขอตาย ปลาเข็งใหญ่ เอ้า
ปลาดุก
เอาหมู่เจ้า
ใส่ ใส่
จับปลาหลายที่เว้าไทยเลยบอกว่าสิไปจับนำ พวกข่อยเว้าไทยเก่ง
เอาน้ำใส่มัน
นี่ปลาดุกครับ ตัวนี้ใส่นี่โล 70 บาทครับ ตัวงามครับ
ครับผม
มีตัวงามเลยครับ ปลาดุกใหญ่
ปลาเข็งอยู่ สลิดอาจสิตายนะ
ครับ ปลาเข็งใส่นี่เอาขายนะครับ โล 50 บาทครับ ราคาบ้านๆ เฮานะครับ ผสมกันไปครับ ออเดอร์หลายครับ ปลาเข็ง
โอ้ สลิดบ่ตายก็มีเลย โอ้ มีตาย
โลหนึ่งบ่
อันนี้เชอรี่นะ
เอาไปเอาหอย
นี่ก็เข็ง หอยปลาคอ ปลาคออย่ามันกระโดดออก โดดแล้วเลยนะ อันนี้ปลาเข็งยังไม่หมดอีก
ปลาเข็งถุงละโล บัวละโล 2 โล 3 โลครับ สั่งครับ ขายดีครับปลาเข็งเฮา ปลาดุกครับ นี่สั่ง 2 โลนะครับ โลละ 70 บาท 140 บาทครับ ครับ มื้อนี้จ่ายค่าแฮงบ่าวโย้ยนะครับ มาซอยครับ 200 บาทนะครับ ได้สำคัญนะครับ อันไหนครับลูกพี่
ขอบคุณครับ
ครับ จ่ายค่าแรงครับ เจ๊หมวยนะครับ 200 ครับ เจ๊เขียน 200 นะครับ ส่วนบ่าวโยยเฮาจ่ายแล้วเนาะ
ค่าผู้เฒ่า ค่าผู้เฒ่ามีอาชีพค่ะ
บ่าวโยยจ่ายไปแล้วครับ 200
ค่าผู้เฒ่าไปทำงานเลย
เดี๋ยวค่า อันนี้ค่าเครื่องมันเลย ให้ยายเขียนไปเลย
เพราะเดี๋ยวเขาไปให้น้าบ่าวเองอยู่เฮือน เราสิไปซื้อน้ำมันมื้ออื่น
อ๋อ ครับ ครับ
สิได้ไปสูบสาต่อไป
ค่าเครื่อง 400 เนาะ
นี่ก็สิไปจ่ายค่าสาเพิ่นต่อค่ะ
ครับ ค่าสา 1,500
เออ
ครับ ยอดรวมมื้อนี้เฮานะครับ เฮาขายปลาได้อยู่ที่บ้านครับ 970 บาทนะครับ แล้วก็ไปส่งขายได้ 950 บาท รวมเป็น 1,920 บาทนะครับ หักค่าแรง 1,000 นะครับ ทั้งเบิดห้าคน คนละ 200 นะครับ ส่วนคนคุมน้ำสูบน้ำก็ 400 บาทนะครับ เพิ่นเอามื้อนี้นะครับ ก็ค่าบ่อ 1,500 หักแล้วเฮาขาดทุนอยู่ 980 บาทครับ สานี้ครับ บ่ผ่านครับ <laughs> เดี๋ยวไว้สาหน้าครับ ไปลุ้นกันใหม่ครับ สาหน้านี่สาใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกที่สาพุ้นดีกว่านะครับ ว่าสิหมานบ่ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ